ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ความโกลาหลทั่วทั้งอาณาจักร พระราชวังไท่จีมีเพียงความเงียบสงัดหวังชงรู้สึกได้ถึงการจ้องมองมาจากด้านบน มีเพียงคำเดียวที่สามารถอธิบายความรู้สึกของหวังชงเมื่อถูกจ้องมองในเวลานี้ได้ไม่อาจอย่างตั้งแต่สมัยโบราณมีคำกล่าวที่ว่าเนตรจักรพรรดิไม่ต่างจากดวงตาของพยัคฆ์ความคิดของจักรพรรดิแม้แต่สวรรค์ก็ไม่อาจคาดเดาหวังชงไม่อาจสัมผัสถึงอารมณ์ใดๆได้จากการจ้องมองของจักรพรรดิปราชญ์และเขาก็ไม่อาจหยั่งถึงความคิดของชายผู้อยู่บนจุดสูงสุดของต้าถังได้เช่นกัน หวังชงคุกเข่านิ่งบนพื้นมันเงียบมากจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นด้วยซ้ำ บางทีมันอาจผ่านไปนานหลายยุคสมัยหรือเพียงแค่เพิ่งผ่านไปชั่วพริบตาเท่านั้นแต่ในที่สุดหวังชงก็ได้ยินเสียงที่ทรงอำนาจดังขึ้นมาราวกับเสียงของสายฟ้าฟาด หวังชงข้าได้ยินมาว่าเจ้าไม่เห็นด้วยกับความคิดแม่ทัพระดับภาคและการส่งเสริมความสามารถของชนเผ่าหูของข้าหรือ เสียงนั้นเรียบง่ายจนไม่อาจสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแม้แต่นิดเดียว หัวใจของหวังชงสั่นสะท้านคำถามของจักรพรรดิปราชญ์เช่นนี้เป็นเรื่องยากที่จะตอบออกมาได้แม้ว่าภายในตำหนักสี่ฤดูเขาจะอธิบายเรื่องนี้ด้วยประสงค์ดีแต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นการดูหมิ่นจักรพรรดิปราชญ์เช่นกัน ขอรับหวังชงกล่าวแม้ว่าเขาจะลังเลพูดมาน้ำเสียงที่ทรงพลังดังขึ้นอีกครั้งขอรับหวังชงลดศีรษะลงด้วยความเคารพขณะเดียวกันนั้นกระแสลมแผ่วเบาได้พัดเข้ามาภายในพระราชวังและหัวใจของหวังชงก็ได้บินไปพร้อมกับกระแสลมนั้นแล้วเช่นกัน ขณะนี้หวังชงได้ยินคำกล่าวของลุงใหญ่ดังก้องขึ้นมาภายในหูของเขา ยิ่งเจ้าพูดน้อยเท่าไหร่มันก็เป็นไปได้มากที่เจ้าจะไม่ทำอะไรผิดพลาด ไม่ว่าองค์จักรพรรดิจะถามอะไรเจ้าก็ต้องตอบหากเจ้าไม่รู้เจ้าก็ตอบว่าไม่รู้ยังไงก็ตามจงจดจำคำพูดของเจ้าและไตร่ตรองให้รอบคอบเจ้ายังไม่เข้าใจเรื่องราวภายในราชสำนักดีพอดังนั้นการเข้าเฝ้าครั้งแรกจงตั้งเป้าความสำเร็จอยู่ที่การไม่ทำสิ่งผิดพลาด เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลหวังของเราไม่ใช่เพียงแค่เจ้าคนเดียวทั้งท่านพ่อของเจ้าป้าใหญ่ข้าและคนอื่นๆต่างก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ดังนั้นไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรจงอย่างประมาทและจงจำสิ่งนี้ไว้ให้มั่น คำแนะนำเหล่านี้เกิดขึ้นจากผู้มีประสบการณ์ยาวนานภายในราชสำนักของหวังเกินแม้ว่ามันจะฟังดูเหมือนคนขี้ขลาดแต่นี่เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์อย่างหวังชง ยิ่งพูดน้อยก็ยิ่งผิดพลาดน้อยยิ่งไม่พูดอะไรออกมาเลยก็ย่อมไม่มีความผิดการเข้าเฝ้าจักรพรรดิปราชญ์ไม่ใช่เรื่องเล็กเมื่อคำนึงถึงสถานะของตระกูลหวังในเวลานี้หวังชงจึงจำเป็นต้องช่วยเหลือตระกูลผ่านเรื่องนี้ สิ่งสำคัญสำหรับเขาคือการไม่ทำสิ่งใดผิดพลาดออกมา แต่ว่าตัวตนของหวังชงในอดีตย่อมไม่ยอมปล่อยให้ตัวนิ่งเงียบ แนวความคิดแม่ทัพระดับภาคและการส่งเสริมความสามารถของชนเผ่าหูเป็นที่มาของหายนะสำหรับต้าถัง โอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าจักรพรรดิปราชญ์ไม่ได้มาโดยง่ายนี่เป็นโอกาสทองที่หวังชงจะแนะนำเขาหากเขาพลาดโอกาสนี้ไปเขาจะไม่มีทางให้อภัยตัวเองได้แน่นอน ดังนั้นหวังชงจึงเลือกที่จะตั้งมั่นในการแก้ปัญหาของเขาและกำจัดความลังเลทั้งหมดทิ้งไป ฝ่าบาทแนวคิดแม่ทัพระดับภาคและการส่งเสริมความสามารถชนเผ่าหูจะนำไปสู่หายนะสำหรับต้าถังจะต้องไม่มีการดำเนินการตามแนวคิดนี้หวังชงยังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นขณะที่กล่าวอธิบายออกมาอย่างละเอียดพร้อมกับยกการโต้เถียงกับเหล่าผู้อาวุโสภายในตำหนักสี่ฤดูขึ้นมากล่าวอีกด้วยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับหวังชงสำหรับอันตรายที่แฝงเร้นอยู่ภายใต้แนวความคิดแม่ทัพระดับภาคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคำกล่าวของเขาต่อจากนี้ ฝ่าบาทชนเผ่าหูมีอิสระในการเคลื่อนไหวตามแนวคิดนั้นพวกเขาจะปกป้องและส่งเสริมเฉพาะคนของพวกเขาเท่านั้น ลักษณะเช่นนี้เป็นสิ่งที่จะย้อนกลับมาทำร้ายต้าถังได้ฝ่าบาทโปรดพิจารณาด้วย หลังจากกล่าวจบหวังชงก็ยังคงคุกเข่านิ่งบนพื้นโดยไม่ไหวติง คำกล่าวทั้งหมดออกมาจากใจของเขาหวังชงมีความแน่วแน่ต่อเรื่องนี้มากหากไม่เคยเผชิญกับความโกลาหลเช่นนั้นมาก่อนย่อมไม่อาจจินตนาการถึงขอบเขตของปัญหาได้ สำหรับหวังชงแล้วคำกล่าวของเขาที่กล่าวกับท่านปู่และจักรพรรดิปราดไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้เท่านั้นแต่ยังเป็นคำทำนายของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย ยังไงก็ตามในปัจจุบันเขาเป็นเพียงคนเดียวในทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากเรื่องเหล่านี้ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้เลยว่าอนาคตของต้าถังกำลังถูกแขวนอยู่บนความคิดของจักรพรรดิปราดสำหรับเรื่องนี้เป็นเวลานานที่หวังชงนิ่งเงียบเช่นนั้น หลังจากที่รู้สึกราวกับเป็นนิรันดร์ในที่สุดเสียงก็ดังขึ้น ข้าเข้าใจแล้วเจ้ากลับไปได้เมื่อกลับไปแล้วจงเขียนรายงานถึงสิ่งที่เจ้าบอกกับข้าส่งให้กับราชสำนักนี่เป็นครั้งที่สามและครั้งสุดท้ายที่จักรพรรดิปราดกล่าวกับหวังชงตั้งแต่ที่เขาก้าวเข้ามาในพระราชวังไท่จี ขอรับหวังชงทั้งตกตะลึงและประหลาดใจแต่เขาก็โค้งคารวะด้วยความเคารพก่อนจะก้าวถอยออกจากพระราชวัง หูขณะที่เดินกลับลงมาบนบันไดหยกสีขาวกระแสลมพัดผ่านเข้ามาทำให้หัวใจของหวังชงสั่นสะท้านเขารู้สึกว่างร่างกายของเขาเปียกโชกตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าในเวลานี้ สายตาของจักรพรรดิที่เปรียบดั่งดวงตาพยัคฆ์ไม่ต่างไปจากแรงกดดันมหาศาลที่หวังชงสัมผัสได้ในช่วงสั้นๆภายในแรงกดดันเหล่านั้นมีเพียงการใช้คำกล่าวทุกอย่างที่มีในการดิ้นรนต่อสู้เท่านั้นยังไงก็ตามนั่นไม่ใช่สิ่งที่หวังชงเป็นกังวล ข้าอยากรู้จริงๆว่าองค์จักรพรรดิจะเชื่อในคำพูดของข้าไหม ขณะที่เดินกลับมาหวังชงเป็นกังวลสำหรับเรื่องนี้มากที่สุดแม้แต่ในเวลานี้เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเดินทางครั้งนี้ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเขาไม่อาจบอกได้ว่าคำกล่าวของเขามีผลต่อการตัดสินใจขององค์จักรพรรดิหรือไม่ ในระหว่างการเข้าเฝ้าหวังชงได้กล่าวทุกสิ่งที่เขาคิดว่าจำเป็นต่อการป้องกันหายนะในอนาคตออกมาแต่ทว่าตั้งแต่ต้นจนจบจักรพรรดิปราดก็กล่าวกับเขาเพียงแค่สามครั้งเท่านั้น หวังชงข้าได้ยินว่าเจ้าคัดค้านความคิดแม่ทัพระดับภาคและการส่งเสริมความสามารถชนเผ่าหูของข้างั้นหรือ พูดมาข้าเข้าใจแล้วเจ้ากลับไปได้เมื่อกลับไปแล้วจงเขียนรายงานถึงสิ่งที่เจ้าบอกกับข้าส่งให้กับราชสำนักด้วยประโยคทั้งสามนี้ไม่เพียงแต่หวังชงไม่สามารถสัมผัสได้ว่าจักรพรรดิปราดกำลังโกรธหรือไม่พอใจแต่เขายังไม่สามารถบอกได้ว่าอีกฝ่ายได้รับฟังคำกล่าวของเขาหรือไม่อีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิปราดหมายความว่ายังไงที่สั่งให้เขาเขียนรายงานส่งไปในราชสำนักคุณชายชงเชิญเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นเมื่อหวังชงเงยหน้าขึ้นเขาก็มองเห็นรถม้าสีทองจอดอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักและคนที่กล่าวออกมาคือขันทีที่สวมชุดคลุมสีทองปักลายก้อนเมฆซึ่งเป็นหัวหน้าขันทีที่ไปรับหวังชงมาที่นี่ ความคิดขององค์จักรพรรดิยากเกินจะหยั่งถึงจริงๆหวังชงถอนหายใจออกมาพลางก้าวเข้ามาในรถม้าจากนั้นหวังชงก็ออกจากพระราชวังและมุ่งหน้ากลับสู่ตำหนักตระกูลหวัง คำสั่งขององค์จักรพรรดิไม่อาจเพิกเฉยได้ทันทีที่หวังชงกลับมาถึงตำหนักเขาก็เขียนรายงานตามความคิดของเขาพร้อมกับเขียนแนวความคิดเกี่ยวกับสกุลเงินของอาณาจักรแนบลงไปด้วยในคืนนั้นหวังชงได้ส่งรายงานฉบับนี้ให้กับหัวหน้าขันทีเพื่อจะส่งต่อไปยังพระราชวัง หลังจากนั้นหวังชงก็ผลักทุกอย่างทิ้งไว้เบื้องหลังก่อนจะตั้งใจฝึกฝนเคล็ดหยินหยางย่อมฉบับสมบูรณ์ คลืนว่ากันว่าบางสิ่งที่มีขนาดเล็กเท่ากับปีกผีเสื้อแต่กลับสามารถทำให้เกิดพายุใหญ่ขึ้นมาได้หวังชงไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าความคิดเห็นของเขาและแนวความคิดของเขาจะก่อให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ขึ้นภายในหมู่ขุนนางของราชสำนัก ไร้สาระหวังเกินนี่คือท่าทีของตระกูลหวังของเจ้างั้นหรือเจ้าเป็นเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาที่ต่ำต้อยแต่กลับกล้าคัดค้านความคิดขององค์จักรพรรดิเช่นเดียวกับหวังชงงั้นหรือในระหว่างการประชุมช่วงเช้าหัวหน้าผู้ตรวจการโจจางโพล่งออกมาด้วยความดุดันพร้อมกับตรงเข้าไปกระชากคอเสื้อของหวังเกินขึ้น วูบความปั่นป่วนเกิดขึ้นฉับพลันไม่คาดคิดมาก่อนว่าโจจางจะกล้าทำการอุกอาจเช่นนี้ต่อหน้าทุกๆคน ท่านโจสงบสติอารมณ์ด้วยโจจางนี่เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังทำอะไรต่อหน้าพระพักตร์องค์จักรพรรดิยังกล้าแสดงความหยาบคายเช่นนี้ออกมาอีกหรือ ภายในห้องโถงตกลงสู่ความโกลาหลขุนนางหลายคนเข้ามาห้ามปรามหวังเกินและโจจางเพื่อไกล่เกลี่ยพวกเขาแต่เมื่อความโกลาหลระลอกแรกสิ้นสุดลงความโกลาหลระลอกใหม่ก็เกิดขึ้นทันที อึกพื้นของพระราชวังไท่จีสั่นสะเทือนราวกับถูกชนด้วยอุกกาบาตทุกคนต่างมองไปยังคนผู้หนึ่งที่มีร่างกายกำยำก้าวเข้ามาคุกเข่าลงกับพื้นอย่างรุนแรง ฝ่าบาทข้าน้อยอาปูซือได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับต้าถังด้วยการทำงานอย่างหนักของข้าสวรรค์สามารถเป็นพยานให้กับความภักดีของข้าได้ได้โปรดฝ่าบาทแก้ไขความคับข้องใจของข้าด้วย หลังจากนั้นก็มีอีกหลายคนคุกเข่าลงกับพื้นในรอบสองร้อยปีนับตั้งแต่ก่อตั้งต้าถังขึ้นมานั้นชนเผ่าหูได้กลายเป็นส่วนสำคัญภายในราชสำนักไปแล้วความคิดจากความทรงจำของหวังชงได้ทำให้เหล่าแม่ทัพจากชนเผ่าหูคุกเข่าเพื่อแสดงความเคารพต่อจักรพรรดิปราดออกมาในไม่ช้าภายในพระราชวังก็มีคนจำนวนมากคุกเข่าลงกับพื้น ไม่มีใครสามารถกล่าวอะไรออกมาได้แม้แต่นิดเดียวเมื่อเห็นชนเผ่าหูคุกเข่าลงกับพื้นเช่นนี้ด้วยสภาพเสื้อคลุมที่ยังไม่ถูกจัดให้เป็นระเบียบจากการทะเลาะกับหัวหน้าผู้ตรวจการโจจางหวังเกินหันไปมองทางเหล่าแม่ทัพจากชนเผ่าหูด้วยใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน นี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของปัญหานี้พับพับพับนกพิราบว่าวดำเหยี่ยวอินทรีและนกอีกหลายหลายสายพันธุ์บินว่อนทั่วทั้งต้าถังไม่เคยมีวันไหนที่มีนกเช่นนี้บินออกมาจำนวนมากเช่นนี้มาก่อนฝูงนกจำนวนมากปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าจนแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจก็สามารถมองเห็นได้เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นแม้แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในต้าถังมานานหลายสิบปีก็ต้องประหลาดใจมาก สารเลวทางทิศตะวันตกที่ตำหนักผู้พิทักษ์ซึ่งเป็นจุดรวบรวมกองกำลังที่ใช้ในการปกป้องอาณาจักรทางทิศตะวันตกแห่งนี้แม่ทัพชนเผ่าหูดวงตาสีเขียวมรกตและมีเคราดกดำตวาดลั่นขึ้น ข้าให้ความช่วยเหลือต่อต้าถังด้วยการปกป้องชายแดนทางตะวันตกแต่เด็กเหลือขอเช่นนั้นกลับกล้าดูหมิ่นข้าเช่นนั้นได้ยังไง มันจะต้องตายครืนแม่ทัพหูคนนี้ตวาดลั่นพร้อมกับทุบฝ่ามือลงไปบนโต๊ะจนแตกเป็นเสี่ยงๆอีกทั้งพลังที่ส่งผ่านออกไปยังทำให้พื้นแผ่นดินสั่นสะเทือนฝุ่นหนาพุ่งขึ้นสูงมากในอากาศกว่าหลายสิบจาง หูมีอิสระในตัวเองฮั่นส่งเสริมหูแต่หูส่งเสริมเพียงแค่หูด้วยกัน เฟิงชางฉิงเจ้าก็ไม่ใช่ฮั่นใช่ไหมช่างเป็นเด็กที่จองหองเขาคงเบื่อหน่ายชีวิตเต็มทีแล้วใช่ไหม ในทะเลทรายทางทิศตะวันตกที่ครอบคลุมไปด้วยพายุฝุ่นทรายกองทัพติดอาวุธครบมือ ห้าพัน นายตั้งค่ายอยู่ที่นี่ผู้นำทัพคือแม่ทัพที่มีหนวดเครายาวลักษณะโดยรวมของเขาชวนให้นึกถึงขุนเขาที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าเขาจะไม่มีลักษณะภายนอกที่เป็นจุดเด่นใดๆก็ตามแต่ตราหยกที่เอวกลับเป็นสิ่งที่ขัดแย้งต่อลักษณะของเขาอย่างสิ้นเชิง เขาคือแม่ทัพแห่งตำหนักผู้พิทักษ์อานซือทางตะวันตกแม่ทัพเกาเซียนซือ เขาเป็นแม่ทัพจากชนเผ่าหูที่มีอำนาจมากที่สุดภายในต้าถังเขามีอำนาจมากที่สุดในบรรดาทหารที่ประจำการอยู่ที่ตำหนักผู้พิทักษ์แห่งนี้ เกาเซียนซือเป็นที่รู้จักดีในด้านความสุขุมแม้ว่าเขาจะโกรธก็ยังสามารถรักษาความสงบเอาไว้ได้แต่ทว่าในเวลาเกาเซียนซือได้สะบัดฝ่ามือออกไปด้านข้างพริบตานั้นมันทำให้ร่างม้าศึกที่เขาใช้ระเบิดออกทันทีชายชาวฮั่นที่ยืนอยู่ด้านหลังจ้องมองมาที่เขาด้วยใบหน้ามืดมนนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นแม่ทัพของเขาแสดงความเดือดดาลออกมาเช่นนี้ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่หวังชงถูกคุมตัว คือในอาณาเขตใหม่ที่ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาหลิวพานของต้าถังและซีซางทิเบตแม่ทัพที่มีดวงตาประดุจเหยี่ยวจมูกเรียวยาวบ่งบอกถึงความเย็นชาภายใต้ท้องฟ้าที่ส่องสว่างด้วยแสงสว่างจากดวงดาวชายผู้หนึ่งที่มีดาบยาวเหน็บอยู่ที่เอวอยู่ที่นี่ทุกคนต่างรู้จักแม่ทัพผู้แข็งแกร่งแม่ทัพเกิดซูฮานเป็นอย่างดี และชายผู้สวมเกราะทองคำที่เอวพกดาบยาวเอาไว้ผู้นี้ก็คือเกิดซูฮาน มีแม่ทัพมากมายภายในต้าถังแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รับพระราชทานตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ในฐานะแม่ทัพใหญ่แล้วสถานะของเกิดซูฮานนั้นสูงส่งกว่าคนอื่นๆมาก รายงานที่ถูกเขียนขึ้นมาโดยเด็กหนุ่มอายุ สิบห้า ปีก่อให้เกิดความโกลาหลภายในราชสำนักและไม่มีทางที่เกิดซูฮานจะไม่รู้เรื่องนี้ เมื่อได้รับจดหมายที่ถูกส่งมาด้วยนกพิราบสื่อสารมันก็ทำให้เขายืนนิ่งเงียบอยู่บนกำแพงเป็นเวลานาน ดูเหมือนว่าเหตุการณ์เก่าๆของฉางอันจะกลับมาอีกครั้ง หวังชงก็เป็นแค่เด็กเหลือขออีกคนไอ้บัดซบเกิดซูฮานขยำกระดาษในมือทิ้งด้วยใบหน้าดุดันย้อนกลับไปในอดีตเมื่อเขามาอาศัย ในต้าถังได้ไม่นานมารดาของเขาได้เสียชีวิตลงและหลังจากที่เขาเรียนรู้ขนบธรรมเนียมของชาวฮั่นแล้วเขาจึงได้ไว้ทุกข์สำหรับมารดาของเขาเป็นเวลาสามปีแต่ในเวลานั้นก็ได้มีใครบางคนบอกกับเขาว่าเขาเป็นชนเผ่าหูไม่คู่ควรที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวฮั่นเกิดซูฮานมีความกตัญญูต่อมารดาของเขามากมันจึงทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความอัปยศภายในใจของเขา หลังจากนั้นมาเขาได้ละทิ้งการเรียนไปและหันมาจับดาบขึ้นเพื่อรับใช้กองทัพและในวันนี้หวังชงได้ทำให้เขานึกถึงคนผู้นั้นในอดีต พรึบจิตสังหารเย็นเยือกพลันปรากฏชัดในดวงตาของเขาเปลวเพลิงลุกโชติช่วงขึ้นไปในท้องฟ้ากว่าหลายสิบจางมันเผาจดหมายฉบับนั้นกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ในสองร้อยปีที่ผ่านมาคนของชนเผ่าหูได้เพิ่มจำนวนขึ้นมากภายในต้าถัง ความทรงจำที่หวังชงนำมาเขียนรายงานก่อให้เกิดความโกรธแค้นนับไม่ถ้วนมันเปรียบได้กับคมดาบที่พุ่งตรงเข้าหาเขา จากรอบทิศทางในเวลานี้อีกทั้งที่สำคัญรายงานของหวังชงฉบับนี้ได้ทำให้เหล่าแม่ทัพที่ประจำอยู่ที่ตำหนักผู้พิทักษ์ตามทิศต่างๆที่เป็นคนของชนเผ่าหูเริ่มเคลื่อนไหวพวกเขาต่างก็เป็นแม่ทัพคนสำคัญของต้าถังทั้งสิ้นทันทีที่พวกเขาเขียนจดหมายส่งกลับเข้าไปในราชสำนักมันก็ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้เปลี่ยนแปลงไปโดยสมบูรณ์ แม้แต่หวังเกินก็ต้องตกตะลึงกับเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้มากกว่าที่เขาคาดเอาไว้และมันก็เกินกว่าที่จะควบคุมเอาไว้ได้ ยังไงก็ตามนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเหตุการณ์ครั้งนี้เมื่อชนเผ่าหูเริ่มเคลื่อนไหวเหล่าแม่ทัพชาวฮั่นก็เข้ามามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นกัน เนื่องจากเหล่าขุนนางและเหล่าแม่ทัพไม่กล้าล่วงเกินท่านจิ๋วกงพวกเขาจึงให้ความสนใจทั้งหมดมาที่หวังชงซึ่งเป็นเพียงเด็กอายุสิบห้าปีเท่านั้นด้วยคำกล่าวของพวกเขามันส่งผลให้ความผิดของหวังชงคือการแทรกแซงการตัดสินภายในราชสำนักขุนนางบางคนถึงกลับใช้โอกาสนี้ในการใส่ร้ายตระกูลหวังว่ามีเจตนาร้ายแอบแฝงอยู่เพื่อต้องการสร้างความแตกแยกระหว่างชนเผ่าหูและชาวฮั่นพวกเขาเรียกร้องให้หวังชงถูกลงโทษแม้แต่หวังเกินก็ถูกลากเข้าไปในความโสมมนี้ด้วยเช่นกันคนจำนวนมากไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลามมาถึงจุดนี้ได้ เรื่องของสนมไทเจินนั้นมีผลต่อขุนนางภายในราชสำนักและขุนนางระดับสูงอีก สองสาม คนพร้อมกับชาวฮั่นเพียงฝ่ายเดียวยังไงก็ตามความทรงจำของหวังชงครั้งนี้ได้ทำให้แม่ทัพจากชนเผ่าหูและเหล่าชนเผ่าหูภายในเมืองต้าถังเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ในด้านความรุนแรงแล้วมันรุนแรงยิ่งกว่าเรื่องของสนมไทเจินมาก กลางดึกของคืนหนึ่งภายใต้แสงสว่างจากเทียนเพียงหนึ่งเล่มภายในห้องโถงตำหนักตระกูลหวัง ชงเอ๋อไม่มีเวลาแล้วเจ้าจะต้องซ่อนตัวเอาไว้ก่อนด้านหน้าของหวังชงลุงใหญ่หวังเกินกล่าวออกมาด้วยความรีบร้อนขอบตาสีดำคล้ำของเขาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาแทบไม่ได้พักผ่อนในช่วงนี้ เรื่องแนวคิดแม่ทัพระดับภาคและการส่งเสริมความสามารถชนเผ่าหูเกินกว่าที่เจ้าคาดคิดไว้แม้แต่ท่านปู่ของเจ้าเองก็ตามความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ไม่ทันมันทำให้ผู้ตรวจการภายในราชสำนักมิได้แค่กล่าวโทษต่อเจ้าและข้าแต่พวกเขายังเตรียมที่จะโจมตีท่านปู่ของเจ้าด้วย หวังเกินกล่าวออกมาด้วยความกังวลมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าตระกูลหวังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมากเพียงใดในเวลานี้เกาเซียนซือฟูเหมิงหลิงชาเกิดซูฮานและอันซือชุนต่างก็เป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่พวกเขาส่งจดหมายร้องเรียนเข้ามาในราชสำนักทุกๆวันอีกทั้งยังได้ส่งจดหมายมาด่าทอเขาอีกด้วย ในขณะที่หวังเกินยังอยู่ภายในราชสำนักดำรงตำแหน่งขุนนางชั้นสูงแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขาแต่อย่างใด เมื่อเหล่าแม่ทัพจากชนเผ่าหูทั่วทั้งต้าถังส่งจดหมายมาด่าทอเขา เช่นนี้มีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าเขาต้องแบกรับแรงกดดันเอาไว้มากเพียงใดนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของปัญหาเท่านั้นทุกคนที่ผ่านมาทั้งผู้ตรวจการขุนนางชั้นสูงคนอื่นๆและแม้แต่แม่ทัพชาวฮั่นเองก็ได้รบเร้าเข้าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในการประชุมช่วงเช้าของทุกวันหลายครั้งที่หวังเกินจะต้องทนกับความอัปยศหวังเกินเผชิญหน้ากับปัญหาจำนวนมากภายในราชสำนักตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่เรื่องนี้มันต่างออกไปเขาสัมผัสได้ถึงหายนะครั้งใหญ่จากเรื่องนี้ พวกเขาจะสามหาวมากเกินไปแล้วหวังชงกำหมัดแน่นด้วยความโกรธเอาไว้ใต้โต๊ะเขารู้อยู่แล้วถึงการด่าทอของชนเผ่าหูทั่วทั้งอาณาจักรและเหล่าผู้ตรวจการที่กล่าวหาเขา นับตั้งแต่หวังชงส่งรายงานของเขาเข้าไปในราชสำนักตระกูลหวังก็ได้กลายเป็นศัตรูกับพวกเขาทั้งหมด นับตั้งแต่ก่อตั้งต้าถังมาได้สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี้ชนเผ่าหูได้แทรกซึมอยู่ภายในต้าถังจำนวนมากในเวลานี้หวังชงได้ทำให้คนเหล่านั้นไม่พอใจนั่นหมายความว่าเส้นทางในอนาคตของเขาย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ยังไงก็ตามหวังชงไม่ได้หวาดกลัวต่อความโกรธแค้นของแม่ทัพจากชนเผ่าหูและเหล่าผู้ตรวจการแต่อย่างใด ทั้งหมดที่เขารู้สึกมีเพียงความโกรธแค้นเท่านั้น หวังชงต้องการขับไล่ชนเผ่าหูออกจากอาณาจักรแนวความคิดแม่ทัพระดับภาคและการส่งเสริมความสามารถชนเผ่าหูนับเป็นผลประโยชน์ต่อชนเผ่าหูอย่างยิ่งยวด หวังชงรู้ดีว่าการกระทำของเขาจะก่อให้เกิดความไม่พอใจและความโกรธแค้นจากชนเผ่าหูแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่พอใจมากที่สุดคือเหล่าขุนนางและแม่ทัพชาวฮั่นที่ให้การสนับสนุนชนเผ่าหู พวกเขาตาบอดเกินกว่าที่จะเห็นภูเขาไทซานหูของพวกเขาหนวกเกินกว่าจะได้ยินเสียงของอัศนีบาดฟาดผ่าแน่นอนว่าทั้งฉีเพยเหอลี่และอันซือเซอร์เป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อต้าถัง ทั้งสองเป็นแม่ทัพจากชนเผ่าหูที่ภักดีต่อจักรพรรดิไทจงแต่ว่าใครคือคนที่จักรพรรดิไทจงทำสงครามด้วย ชาวฮั่นงั้นหรือไม่ใช่มันคือชนเผ่าหูในปัจจุบันภูเขาหยินทางทิศเหนือและภูเขาคงหลิงทางตะวันตกใครคือคนที่กำลังต่อสู้กับต้าถังชาวฮั่นงั้นหรือ ไม่มันคือชนเผ่าหูและชาวทิเบตไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยและห้วงเวลาใดก็ตามมักจะมองคนที่ลืมตัวตนของตนเองและเห็นอกเห็นใจศัตรูพวกเขาสามารถเอื้อเฟื้อต่อศัตรูได้จนรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังไม่หยุดสนับสนุนศัตรูโดยใช้ข้ออ้างว่าตนเองเป็นคนที่มีอารยธรรมมองการไกล ความสัมพันธ์ระหว่างฮั่นกับหูเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นหรือ แล้วทั้งสองฝ่ายไม่ได้เกิดความขัดแย้งต่อกันงั้นหรือ สิ่งเหล่านั้นจำเป็นที่หวังชงต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ มันไม่ใช่ความจริงที่ปรากฏชัดอยู่ในทุกช่วงเวลาหรอกหรือ ชนเผ่าหูไม่ใช่คนที่ทำลายต้าถังลงไปใช่ไหม ชนเผ่าหูไม่ได้ก่อการปฏิวัติขึ้นมาภายในต้าถังนั้นหรือ อย่าประมาทในความภักดีของชนเผ่าหูเห็นกงจักเป็นดอกบัว นี่คือบทเรียนราคาแพงที่หวังชงได้เรียนรู้มาจากช่วงชีวิตที่แล้วของเขา ขณะที่ต้าถังอยู่บนจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งพวกเขาย่อมยินดีรับใช้ต้าถังแต่หากว่าวันหนึ่งต้าถังตกสู่ความเสื่อมโทรมเรายังจะสามารถคาดหวังให้พวกเขาสละชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องอาณาจักรได้อย่างที่ชาวฮั่นทำได้หรือไม่ การมอบอำนาจให้กับพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะสามารถครอบครองอาณาจักรได้เช่นนี้มันเป็นความคิดที่น่าขันสิ้นดี การปล่อยให้คนนอกมีอำนาจย่อมเหนือกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดหากขาดความเข้าใจในเรื่องนี้มันย่อมเป็นการจำนนต่อความอ่อนแอของตนเอง ชงเอ๋อนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาโกรธแค้นเจ้าต้องหาทางหลีกเลี่ยงจากหายนะครั้งนี้ไม่ว่ายังไงเจ้าต้องแสดงความต่ำต้อยของเจ้าเอาไว้ หวังเกินให้คำแนะนำด้วยความกังวลไม่มีทางเป็นเช่นนั้นข้าจะหลบซ่อนได้เช่นไรหากราชสำนักมีคำสั่งเรียกตัวข้าจากการกล่าวโทษของผู้ตรวจการข้าจะยังซ่อนตัวไปได้เช่นไร หวังชงกล่าวออกมาด้วยความสงบไม่มีความหวาดกลัวใดๆในน้ำเสียงของเขาดูราวกับว่าเขาจะมองเห็นทุกๆสิ่งอยู่ก่อนแล้วและเขาก็ยินดีที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งเช่นกัน หวังเกินจ้องมองไปยังหวังชงด้วยความตื่นตระหนกความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายออกมาได้ปะทุขึ้นภายในใจของเขา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขามองว่าหวังชงยังเป็นเด็กอายุสิบห้าปีมาโดยตลอดนั่นทำให้เขาคอยตำหนิและให้คำแนะนำต่อหวังชงเสมอแม้ว่าหวังชงจะช่วยให้ตระกูลหวังรอดพ้นจากแผนการของตระกูลเหยามาได้เขาก็ยังมองว่าหวังชงเป็นเพียงแค่เด็กที่ยังไม่พร้อมแบกรับภาระจากเรื่องใดๆยังไงก็แล้วแต่เวลานี้หวังเกินตระหนักอย่างชัดเจนแล้วแม้ว่าภายนอกหวังชงจะยังเป็นเด็กแต่หัวใจของเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่ยอดเยี่ยม แม้แต่ขุนนางที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญมากมายเช่นเขาก็ยังไม่อาจรักษาความสงบไว้ได้เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาครั้งนี้ยังไงก็ตามหลานชายของเขาผู้เป็นคนก่อปัญหาขึ้นมากลับสามารถรักษาความสงบและวิเคราะห์สถานการณ์ได้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเขาหวังเกินยอมรับว่าเขาไม่อาจทำเช่นนี้ได้ ชงเอ๋อเจ้าเติบโตขึ้นแล้วหวังเกินกล่าวชื่นชมด้วยความรู้สึกมากมายภายในใจเขาไม่ได้สังเกตมาก่อนเลยว่าความคิดของหวังชงนั้นเปลี่ยนไปมากเพียงใด เมื่อมาถึงจุดนี้เขาพบว่าหลานชายของเขาเป็นสหายที่สามารถเชื่อถือได้และยังสามารถปรึกษาเรื่องสำคัญสำคัญได้เป็นอย่างดี ชงเอ๋อพูดถูกข้าก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้ออกไป เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลังมันคือเสียงของอาเล็กที่รีบกลับมายังเมืองหลวงทันทีที่ได้รับข่าวด้วยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหานี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกลับมาเท่านั้นมันย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุดหากว่าทุกคนในตระกูลมาช่วยกันถกถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ยังไงก็ตามหวังมี่รู้ดีว่าเขาไม่มีส่วนร่วมภายในราชสำนักดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเข้าร่วมการสนทนาระหว่างหวังเกินและหวังชงได้แต่ด้วยสัญชาตญาณเขาพบว่าคำกล่าวของหวังชงนั้นถูกต้อง ชงเอ๋อข้ารู้สึกว่าเจ้ากังวลต่อเรื่องนี้มากเกินไปความจริงแล้วเจ้าไม่ควรเขียนรายงาน ไม่มันจำเป็นต้องเขียนรายงานในลักษณะนี้ก่อนที่อาสีจะได้กล่าวออกมาจนจบหวังชงก็กล่าวขัดขึ้นมาก่อนแม้ว่าเรื่องนี้จะนำมาสู่สถานการณ์ที่อันตรายเช่นนี้ก็ตามแต่หวังชงก็ไม่เสียใจต่อการตัดสินใจของตัวเองบางสิ่งจำเป็นต้องลงมือทำโดยไม่คำนึงถึงขวากหนามที่รออยู่เบื้องหน้า แม้ว่ามันจะจบลงด้วยความสิ้นหวังแต่หวังชงก็ไม่เสียใจ เฮ้อหวังมี่และหวังเกินถอนหายใจยาวออกมาเมื่อหวังเกินได้ยินว่าหวังชงจะไปเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิเขาก็รีบไปขวางรถม้าเอาไว้ทันทีเพื่อแนะนำหวังชงสำหรับเรื่องนี้แต่สุดท้ายหวังชงก็ยังเลือกที่จะทำตามที่เขาตั้งใจเอาไว้สิ่งที่ได้ลงมือทำไปแล้วไม่มีความหมายใดๆที่จะกล่าวถึงแม้แต่บรรพบุรุษเฒ่าก็เห็นด้วยกับการกระทำนี้ดังนั้นหวังเกินจึงไม่มีอะไรจะกล่าวอีกต่อไป บึ้มในเวลานั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นราวกับว่ามีบางคนโยนประทัดเข้ามาภายในอาณาเขตของตำหนักตระกูลหวังสายตาของทั้งสามหันมองไปตามเสียงทันที ก่อนที่ทั้งสามคนจะลุกขึ้นยืนโครมเสียงของอึกกระทึกก็ดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับที่ประตูห้องพังทลายลงมาจากนั้นเบื้องหน้าของทุกคนก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาอย่างอุกอาจ เจ้าคือหวังชงใช่ไหมกลุ่มทหารอาวุธครบมือกล่าวถามหวังชงด้วยเสียงเย็น ถูกต้องหวังชงกล่าวตอบด้วยความประหลาดใจเอาละหวังชงเจ้าถูกจับกุมแล้วข้าต้องขอให้เจ้าตามเราไป ทหารคนหนึ่งก้าวออกมาด้านหน้าด้วยใบหน้าเย็นชาเขาจ้องมองไปที่ทั้งสองคนด้านข้างหวังชงอย่างไม่แยแส อะไรนะหวังเกินและหวังมี่โพล่งออกมาด้วยความตกตะลึงในเวลาเดียวกันหวังเกินก็สังเกตเห็นตราที่เอวของพวกเขาบนตราถูกสลักไว้ว่ากรมราชทัณฑ์คนเหล่านี้คือผู้คุมจากคุกหลวง เดี๋ยวก่อนเขาถูกจับในข้อหาอะไรตามกฎของต้าถังแล้วเยาวชนไม่อาจถูกจับกุมได้ หวังเกินกล่าวออกมาด้วยความดุดันหลีกไปอย่าขัดขวางการทำงานของกรมราชทัณฑ์หนึ่งในทหารกล่าวพร้อมกับหยิบม้วนบางอย่างขึ้นมา นี่คือประกาศจับจากหอตรวจการมีตราประทับของเสนากรมขุนนางกรมราชทัณฑ์และผู้นำหอตรวจการ อีกทั้งองค์จักรพรรดิยังได้ลงตราพระราชลัญจกรของพระองค์ด้วยเช่นกัน อะไรนะตราประทับรูปมังกรบนม้วนเปรียบได้กับสายฟ้าฟาดลงกลางใจหวังเกินร่างกายของเขาสั่นสะท้านขึ้นมาและเขาก็ไม่อาจเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ ท่านหวังท่านเองก็เป็นขุนนางชั้นสูงของราชสำนักข้าหวังว่าท่านจะไม่เข้ามาขัดขวางการทำงานของกรมราชทัณฑ์ไม่เช่นนั้นแล้วข้าคงจะต้องนำตัวท่านไปที่คุกจักรพรรดิด้วยเช่นกัน คำกล่าวสุดท้ายมันทำให้แม้แต่หวังมี่ก็ยังต้องตกตะลึง คุกจักรพรรดิไม่ใช่ทั้งคุกหลวงหรือคุกของหอตรวจการแต่เป็นคุกจักรพรรดิ ที่นั่นไม่ใช่สถานที่คุมขังนักโทษประหารใช่ไหมหวังชงหมดสิ้นหนทางโดยสมบูรณ์ยังไงก็ตามทหารจากกรมราชทัณฑ์ไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวพวกเขานำตรวนออกมาใส่ข้อมือของหวังชงพร้อมกับพาเขาออกไปทันทีเพียงพริบตาทั้งหมดก็หายไปจากสายตาของทุกๆคนอย่างรวดเร็วไม่นานหลังจากนั้นเสียงร่ำไห้ก็ดังระงมขึ้นมาภายในตำหนักตระกูลหวัง ตอนนี้มันเป็นเวลารุ่งเช้าแล้ว เมื่อข่าวการถูกคุมตัวของหวังชงไปยังคุกจักรพรรดิแพร่กระจายออกไปมันทำให้ทั่วทั้งอาณาจักรเกิดความโกลาหลขึ้นมาทันทีข่าวดังกล่าวทำให้เหล่าแม่ทัพชาวฮั่นตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang